เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาภัค กล้าหาญ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ความสนใจในสายงานรังสีเทคนิคของดิฉันนั้น เริ่มต้นจากการได้ฝึกประสบการณ์ในโรงพยาบาลช่วงมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งทำให้ได้เห็นการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์หลายแผนก และทำให้ดิฉันค้นพบว่าตนเองนั้นมีความสนใจเป็นพิเศษในงานของนักรังสีเทคนิค ที่มีส่วนช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องแม่นยำและปลอดภัย จากความสนใจดังกล่าว ดิฉันจึงตั้งใจพัฒนาตนเองผ่านกิจกรรมด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมอบรมปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์ การเรียนรู้พื้นฐานด้านกายวิภาคศาสตร์ ชีวกลศาสตร์ และหลักการถ่ายภาพรังสีทางทันตกรรม ซึ่งช่วยเสริมสร้างความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แก่ดิฉันเป็นอย่างดี ในด้านประสบการณ์วิชาชีพนั้น ดิฉันได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานในโรงพยาบาลบางปะกอก 8 โดยได้ศึกษากระบวนการการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งดิฉันยังได้เข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับวิชาชีพรังสีเทคนิค ในด้านรังสีวินิจฉัย ทำให้ดิฉันทราบถึงกระบวนการการทำงานของนักรังสีเทคนิค ได้รู้จักเครื่องมือและอุปกรณ์ทางรังสี การจัดท่าผู้ป่วย การถ่ายภาพ ตลอดจนการอ่านค่าภาพเอ็กซเรย์เบื้องต้น และดิฉันยังผ่านการอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซึ่งทำให้ดิฉันตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัย และความรับผิดชอบต่อชีวิตผู้ป่วยเป็นอย่างดี นอกเหนือจากด้านวิชาการและวิชาชีพแล้ว ดิฉันยังได้ทำกิจกรรมด้านความเป็นผู้นำและจิตอาสา โดยดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขของโรงเรียน และได้รับบทบาทผู้นำในกิจกรรมกีฬาสี ประสบการณ์เหล่านี้ช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และความรับผิดชอบให้แก่ดิฉันเป็นอย่างดี ดิฉันมีความตั้งใจศึกษาต่อในสาขารังสีเทคนิค ณ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เนื่องจากเชื่อมั่นในศักยภาพการเรียนการสอน และการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ ดิฉันหวังว่าจะได้พัฒนาตนเองให้เติบโตเป็นนักรังสีเทคนิค ที่มีทั้งความรู้ ความสามารถ และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อใช้ศักยภาพของตนในการดูแลผู้ป่วย และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปค่ะ และสุดท้ายแล้วสำหรับดิฉัน งานรังสีเทคนิคไม่ใช่เพียงการถ่ายภาพทางการแพทย์เท่านั้น หากแต่เป็นการใช้ความรู้และเทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ เพื่อให้ทุกภาพที่ได้มีส่วนช่วยในการวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องให้แก่ผู้ป่วย ขอบคุณค่ะ